สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ29 พฤศจิกายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ มาดูเกี่ยวกับโชต้ากันนะครับเบื้องหลังเป็นเซียนเกมเบื้องหน้าเป็น key สำคัญของ4ประสานลิเวอร์พูลนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเชลซีสะดุดทำให้ลิเวอร์พูลตามเหลือ2แต้มแล้วแล้วก็วลาโฮวิชนะครับค่าตัวลดลงไป25ล้านปอนด์เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องเสียงคุณภาพดีนะครับเครื่องเสียงโพสเอสนะครับ ก็ไปที่ ศูนย์จำหน่ายเครื่องเสียงนี้ได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ tinketechnology.com นะครับมีทั้ง Soundbar มีทั้ง Home Theater 3.1 5.1 ต่อได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดเสียงคุณภาพดีแน่นอนการันตีคุณภาพเสียงเบสหนักแน่นนะครับโดยพี่พศเอสนะครับหรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้นะครับนี่ นะง่ายๆเลยหรือว่าไปที่ Lazada Shopee ก็ได้ search พศเอสนะครับ POSED ฝากไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึง ใครที่ต้องการเสื้อนะครับเป็นเสื้อโปโลลิเวอร์พูลนะครับก็ไปที่เพจ Red Shop เพจจำหน่ายเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์พิเศษนะครับช่วงนี้เสื้อโปโลรุ่น LFC รุ่น C065 มีให้เลือก4สีนะครับเนื้อผ้าเป็น Micro CVC Hybrid นะครับยืดหยุ่นไม่ร้อนซับเหงื่อได้ดีจากราคาป้าย790 บาทลดลงเหลือโปรโมชั่นเนี่ย590 บาทนะครับ สนใจไปที่เพจได้เลยอย่างที่เห็นหรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับมาเริ่มต้นเลยนะครับก่อนอื่น มาดูผลการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เชลซีบิ๊กแมตช์นะครับเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปรากฏว่า เสมอกัน 1-1 ครับ นะเชลซีสะดุดจริงๆครับสะดุดตอนแรกก็คิดว่าเชลซีจะสะดุดหรือเปล่าจะ คือแมนยูเองก็ยังฟอร์มไม่คงเส้นคงวาแต่ว่าแมนยูเสมอได้นะครับทำให้แต้มก็ สะดุดไปนะตรงนี้ส่วนแมนซิตี้นะครับ อันนี้ชนะเวสต์แฮม 2-1 ชนะแบบเฉือนๆนะ ก็ทำให้ ตอนนี้ถ้าเราดูอันดับตารางคะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลของเราตามจี้ขึ้นมาละ ลิเวอร์พูลของเรามี28แต้ม แมนซิตี้ แซงเราเป็นอันดับ2ครับอยู่ที่29แต้มแล้วก็เชลซีสะดุดได้แต้มเดียวอยู่ที่30แต้มเท่ากับว่าความต่างระหว่างอันดับ 1-3 เนี่ยต่างแค่อย่างละแต้มอย่างละแต้มเองและเราก็ตามจ่าฝูงแค่2แต้มเท่านั้น การลุ้นแชมป์โอ้โหปีนี้ดุเดือดครับสูสีคู่ขี้นะลุ้นกันต่อไปยาวๆครับเมื่อแต้มมันสูสีแบบนี้ผมว่าบางทีปีนี้การลุ้นแชมป์อาจจะตัดสินกันจนถึงแบบ นัดสุดท้ายหรือนัดท้ายๆของซีซั่นเลยก็ว่าได้นะดูทรงแล้ว3ทีมนี้มาตรฐานสูงมากนะครับ ทีนี้ต่อจาก เรื่องราวของทีมลุ้นแชมป์แล้วเนี่ยนัดหน้าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับเอเวอร์ตันใช่ไหมครับในวันพุธนี้ช่วงนี้โปรแกรมจะกลับมาเตะถี่กันมากๆครับกำลังจะเข้าสู่เดือนธันวาแล้ว เอเวอร์ตันคู่แข่งที่เราจะเจอในวันพุธครับ เมื่อวันอาทิตย์นี้ก็ไปสะดุดอีกแล้วครับแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-1 ทำให้แพ้เป็นนัดที่6ในซีซั่นนี้แล้วสะดุดบ่อยมากๆนะครับแล้วก็ ปัญหาของเอเวอร์ตันเนี่ยเท่าที่ผมไปสืบมาเป็นเรื่องของตัวเจ็บ เจ็บกัน6ตัวแล้วก็ตัวหลักๆเจ็บเยอะด้วยพวกคาร์เวิร์ดเลวินพวกอะไรพวกเนี้ย เจ็บยาวด้วยดังนั้นมีหลายตัวที่จะพลาดในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูล ก็มาดูกันว่าสภาพทีมเอเวอร์ตันจะเป็นยังไงเดี๋ยว วันอังคารวันพุธเนี่ย โดยเฉพาะวันพุธมี preview ก็เดี๋ยวมาดูกันแบบเต็มๆนะครับเอาข้อมูลและฝากจัดเต็มแน่นอนนะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของโชต้ากันเลยดีกว่านะครับ หลายคนอาจจะทราบแล้วแต่อันนี้เผื่อสำหรับคนที่ไม่ทราบแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ เมื่อ วันเสาร์ที่เกมที่เราเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-0 เนี่ยเราเห็นโชต้าพอตอนยิงลูกแรกได้แล้วนั่งลงไปกับพื้นแล้วก็เอามือขึ้นมาเหมือนกดเกมใช่ไหม เราก็เดากันแหละว่าเอ้ยเขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกม นะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังอะในเกมวันเสาร์เนี่ย ตอนก่อนแข่งครับ โชต้าเนี่ย ในเกม FIFA 22 นะครับ เขานั่งกดเกมอยู่นั่งคือแข่งจริงๆเป็นแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์จริงๆนะครับเป็น global series เลยนะครับซึ่งโชต้าเนี่ยเขาบอกว่าผ่านเข้าไปถึงรอบ4แล้วของทัวร์นาเมนต์นั้น และพอผ่านเข้าไปถึงรอบ4แล้วก็ต้องขอถอนตัวออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดยังคงเล่นต่อเนี่ยเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ไม่ทันแน่ ไม่ทันแน่ฮะทำให้โชต้าบอกว่านั้นข้าขอไปก่อนนะขอลาก่อนนะครับแล้วก็มีแชทหลุดออกมาด้วยเป็นแชทภายในเกมโชต้าบอกกับคู่แข่งนะครับ นะ Gladiator FC นะซึ่งเป็นชื่อของคู่แข่งนะโชต้าก็บอกว่า good luck นะโชคดีขอไปก่อน นะไปต่อไม่ได้แล้วเล่นต่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็คู่แข่งก็อวยพรว่าโอเคโชคดีนะสำหรับแมตช์ในชีวิตจริงแล้วก็ขอบคุณโชต้าก็บอกขอบคุณแล้วก็แยกย้ายอำลาซึ่ง อันนี้ก็ถือว่า <laughs> เป็นสีสันจริงๆนะครับว่าเฮ้ยก่อนจะมาแข่งกับเราโชต้าไปเล่นเกมในชีวิตจริงมาแล้วไม่ได้เล่นรายการเล็กๆเป็นรายการที่โชต้าเขาแข่งแบบ แข่งระดับเอาง่ายระดับโลกเหมือนกันอะ คือเอาง่ายเก่งทั้งชีวิตจริงเก่งทั้งในเกม อันนี้ก็หายากเหมือนกันนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย นะ โชต้านะครับมาดูบทความกันหน่อยครับบทความของทาง Athletic UK ของทางเจมส์เพียสนะครับเขาก็เขียนถึง จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เรารู้สึกว่า3ตัวรุกเรามีแค่ซาร่ามาเน่ฟิมิโนตอนนี้พอได้โชต้าเข้ามาเติมเต็มเป็น จะเรียกเต็มปากตอนนี้ได้ว่าเป็น Fab Four หรือว่าเป็น4ประสานที่แบบฝีเท้าใกล้เคียงกันแล้วและที่สำคัญโชต้านอกสนามเขาก็เป็น console king อ่ะคือเป็น เป็นคนที่เซียนเกมด้วยนะครับเรียกได้ว่าทั้งในและนอกสนามเก่งทั้งสองอย่าง นะครับ เจมส์เพียร์สก็ไล่เรียงถึงความยอดเยี่ยมของโชต้าให้ฟังด้วยว่าอ่ะนอกสนามเขาเล่นเกมในเซียนถึงขนาดไหน เขาเซียนมากจริงๆนะ คือถ้าเราจำกันได้ตอนที่ก่อนที่โชต้าจะย้ายมามันจะมีช่วงที่เป็นโควิดยุคแรกแล้วมีการแบบให้เอาแต่ละสโมสรเนี่ยเอาตัวแทนมาแข่งกันอ่ะ เทนของเราแต่ก่อนนะคือเก่งที่สุดในทีมเรา มาเจอกับโชต้าของวูฟแฮมตันตอนนั้นในนัดชิงชนะเลิศเราน่าจะจำกันได้และเป็นโชต้าที่ชนะเทรนต์ คือถ้าตอนนี้แล้วโชต้าอยู่กับเราแล้วคนที่เล่นฟีฟ่าเก่งที่สุดในทีมเราก็คือโชต้าและโชต้าไม่ได้แค่เก่งที่สุดในทีมนะ มีอยู่ทีนึงครับย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อน ใครที่เล่นเกมฟีฟ่า 21 ฟีฟ่า 22เนี่ยมันจะมี FUT Champ FUT Champ ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นทัวร์นาเมนต์ต่อสัปดาห์แข่งกันต่อสัปดาห์ซึ่งมันมีอยู่สัปดาห์หนึ่งที่โชต้าเล่นแบบจริงจังเลยชนะ30เกมติดอ่ะ ชนะ30เกมติดรั้งอันดับ1ของโลก มีสัปดาห์หนึ่งคือผมไม่รู้ว่า มีการหัวมีการเตรียมอะไรไหมแต่แน่นอนโชต้าฝีเท้าระดับแบบเล่นแข่งจริงๆได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่เล่นกับเพื่อนๆอะไรแบบไม่ใช่นะแบบโชต้ามันเก่งมากๆสำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์4นะตรงนี้เจมส์เพียร์ก็เขียนถึงแล้วก็พูดถึงชีวิตจริงตอนนี้โชต้าฟอร์มเป็นยังไงบ้าง46นัดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเป็นตัวจริงไป32ยิงไปทั้งสิ้น21ประตู ยิงเกือบครึ่งจากจำนวนเกมที่ลงเล่นเลยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็เมื่อวานนี้พอหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อป หลังจบเกมที่เราเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันเจอร์เก้นคล็อปก็ชมโชต้าว่าเป็นผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อมากๆเป็นผู้เล่นเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีครบมากๆทั้งทักษะร่างกายความฉลาดในการเล่น การเรียนรู้แท็กติกต่างๆเป็นคนที่เรียนรู้ไวแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่ สารพัดประโยชน์มากๆเล่นได้4ตำแหน่ง โอเคถ้าเป็น 4-3-3 เนี่ย ปีกซ้ายปีกขวากองหน้าเล่นได้หมด หรือถ้าคุณจะเปลี่ยนไปเล่น 4-2-3-1 โชต้าสามารถเล่นหมายเลข10ได้ด้วยซึ่ง เจนเขาบอกว่านี่คือความสารพัดประโยชน์และเป็นประโยชน์แก่ลิเวอร์พูลของเราจริงๆนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอย่างที่เราทราบกัน เราจะต้องเสียซาร่ากับมาเน่ไปโชต้าจะต้องเป็น ใช้คำว่าเป็นอาจจะเป็นเดอะแบกของเราในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้นะเขาคือคนที่เป็นเดอะแบกของเราหลังจากนี้แน่นอนนะครับ นี่ก็คือ ความเห็นจากทางเจมส์เพียร์สนะบทความแล้วก็ผมเอามาแถมแล้วกันจากแซมแม็กควายนะครับใน Twitter เขาก็ไปหาสถิตินะครับจาก 23 True Box มานะครับก็จะเห็นว่า ไอ้พื้นที่เพื่อนๆเห็นเป็นจุดๆในภาพเนี่ยกลมๆนั่นคือยิงไม่เข้ากรอบ กลมๆเทานะส่วนกลมๆแดงเนี่ยยิงเข้ากรอบส่วนดาวสีแดงเนี่ยคือยิงเป็นประตูในซีซั่นนี้7ลูกใช่ไหมที่เขายิงไปแล้วเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นอะไรครับสิ่งที่เราเห็นคือ โชต้าจบสกอร์ในกรอบเขตโทษเยอะมากเลย เข้าไม่เข้าไม่รู้บางลูกเข้าบางลูกเข้ากรอบบางลูก ไม่เข้ากรอบก็ตาม แต่เราเห็นว่าการหาตำแหน่งการยิงของโชต้าคือการแบบ ยิงในกรอบเขตโทษได้ดีมากๆเลยนะเราเห็นจากตรงนี้ เขาไม่ใช่เชิงปีกแล้วล่ะเขาเป็นเชิงตัวจบจริงๆสำหรับบทบาทที่เขาได้เล่นกับเราณตอนนี้ เมื่อดูจากภาพนี้จริงๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูสถิติอันยอดเยี่ยมด้วยนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอไปดูอันอื่นก่อนนะครับ มาพอดีไอ้พันนี้มันบางทีมันชอบเปลี่ยนหน้าไปเองนะผมก็งง นะครับเอ๊ะมันไม่ใช่อันนี้นี่ อ่ะ มาดูอันนี้ดีกว่ามาดูซิมิการ์ดกันก่อนนะครับ ไมก้าริชาร์ดนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าผันตัวจากอดีตนักฟุตบอลตอนนี้ก็จบแขวนสตั๊ดเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นกูรูทางกับสกายสปอร์ตนะช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเริ่มสร้างชื่อเสียงขึ้นมากับทางสกายสปอร์ตด้วยไมก้าริชาร์ดก็แสดงความเห็นครับว่า ฟอร์มที่เราได้เห็นล็อบโบของล็อบโบเนี่ยในเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยที่คืนฟอร์มกลับมาเล่นเก่งอีกครั้งเนี่ยมันแสดงเห็นแล้วว่าทำไม ยังไงก็ตามตอนนี้ล็อบโบยังคงเป็นแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งของทีมลิเวอร์พูล เขาบอกว่าคอสตาซิมิกาเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะเล่นดีมากแต่แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยทำให้เราเห็นว่าทำไมเขาคือหมายเลขหนึ่ง เพราะว่า ตั้งแต่ต้นจนจบเกมเล่นด้วยพลังงานสูงแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเป็นตัวแปรของเกมนี้จริงๆไม่ใช่แค่การผ่านบอลธรรมดาเท่านั้นแต่แบบ ผ่านบอลให้เป็นแอสซิสต์ด้วยผ่านบอลอันตรายด้วยแล้วแถมยัง ทำให้คู่ต่อสู้รับมือไม่อยู่เลยตลอดทั้งเกมด้วย นี่คือแบ็กซ้าย หนึ่งในแบ็กซ้ายที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในลีก นะครับก็อย่างที่คล็อปบอกว่าคล็อปก็พูดไว้ก่อนเกมใช่ไหมว่า ในมุมของเขาเนี่ยยังไงก็ตามล็อบโบก็คือล็อบโบจำได้ไหมที่ผมเคยเอาบทสัมภาษณ์มาให้ฟัง ล็อบโบก็คือล็อบโบ ล็อบโบก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของทีม ส่วนซิมิกาสก็คือเป็นตัวแปรที่ดี ผมว่าสิ่งที่ไมก้าริชาร์ดพูดมันค่อนข้างสอดคล้องกับที่คล็อปพูดนะ แล้วมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เห็นในสนามว่าพอล็อบโบได้โดน drop บ้างบางทีมันเป็นการกระตุ้นฟอร์มกลับมาเหมือนกันอย่างที่เราเห็นกันนะครับ เนาะ โอเคครับ ทีนี้เนี่ย มาดูกันที่อันนี้ดีกว่านะครับสถิติอันนี้เกี่ยวกับ ในพรีเมียร์ลีก ให้เพื่อนๆดูไล่จากช่องซ้ายไปถึงขวานะช่องซ้ายเนี่ย ประตู เนี่ยซาร่ายิงไป11ลูก นะมาเน่ยิง7โชต้ายิง7แล้วก็เท่ากับเจมี่วาร์ดี้เท่ากับว่า3อันดับ ใช้คำนี้ดีกว่าดาวซันโวสูงสุดก็คือซาร่ารองลงมามันก็คือมาเน่กับโชต้าเลยมันแสดงให้เห็นว่าปีนี้เกมรุกของเราแม่งสุดจริง แบบตัวรุกของเราแม่งยิงจนจะติด top 3ของตัวยิงอ่ะ ส่วนแอสซิสต์เช่นกันเมื่อยิงเยอะมันก็ต้องมีแอสซิสต์เยอะ ซาร่าไม่ใช่แค่ยิงเยอะอย่างเดียวจ่ายเยอะด้วยจ่ายไป8ครับเป็นดาวแอสซิสต์ตอนนี้แล้วก็อาโนตามมาเป็นอันดับ2เท่ากับปอบ็อกบาที่7ลูก ก็มีดาวแอสซิสต์อันดับ 1 อันดับ 2 ผ่านบอลจากข้างหลังเนี่ยไอตัวผ่านบอลแม่นยำเนี่ยผ่านบอลสำเร็จเนี่ยก็เป็นฟานไดค์ส่วนใหญ่จะเป็นกองหลังกับกองกลางนะที่จะผ่านบอลเยอะๆแต่ว่า ฟานไดค์ก็เป็นคนคุมด้านหลังอีกนะส่วนคลีนชีต ก็7ลูก นะครับคลีนชีต7 7เท่ากันหมดเลยสำหรับทีมลุ้นแชมป์อาริซงเบเกอร์ เมนดี้แล้วก็เอเดอร์ซอนโมราเอสเก็บคลีนชีตกันไปคนละ7 7 7นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆอันนี้เอามาให้ดูนะเอามาฝากกันนะครับ มาดูข่าวดีอันนี้กันดีกว่านะครับเราจำกันได้ไหมก่อนอันนี้มันมีเรื่องของความกังวลเพราะว่า ตามระเบียบการของฟีฟ่าเนี่ยเขาระบุว่าสำหรับผู้เล่นแอฟริกาที่ต้องไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยต้องมารายงานตัวก่อนใช่ไหมเว้นแต่ว่า คุณจะต้องไปคุยเองนะสโมสรนั้นๆต้องไปคุยกับสมาคมฟุตบอลนั้นๆเองว่าขอปล่อยตัวช้านิดนึงได้ไหมอะไรแบบนี้แต่ถ้าตามคำแนะนำของฟีฟ่าคือให้ปล่อยตัวมาก่อนตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาเลยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจะทำให้พลาดเกมกับลิเวอร์พูลเยอะมาก นักข่าวเอาเรื่องนี้มาถามเจอร์เกนคล็อปครับว่าคล็อป ในเดือนมกราเนี่ยที่ ซาร่ากับมาเน่ต้องไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ย ตอนนี้มีความเป็นไปได้หรือยังว่า ทั้งคู่แบบ อาจจะไม่ต้องไปเร็วจนถึงว่าปลายเดือนธันวาอาจจะยังไม่ต้องไปอ่ะ อยู่เล่นเกมวันที่2ก่อน2มกราก่อน เจอกับเชลซีก่อนแล้วค่อยไปเป็นไปได้ไหม เจนคล็อปก็บอกว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะให้คำตอบแต่ว่าบอกเลยแค่ว่าเราเนี่ยยังพูดคุยอยู่ พูดคุยกับทางสมาคม ฟุตบอลของประเทศนั้นๆอยู่ นะ แล้วก็นักข่าวก็พยายามถามว่าแล้ว progress อ่ะหรือว่า กระบวนการอะไรเงี้ยมันเป็นไปในทิศทางบวกไหมการพูดคุยเนี่ยเจนเขาก็บอกว่า yes yes ดังนั้นสรุปสิ่งที่คล็อปบอกคร่าวๆก็คือกำลังคุยอยู่และทิศทางเป็นไปด้วยดีซึ่งนั่นแปลว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าอย่างน้อยๆเราไม่ต้องถึงขั้นเลวร้ายว่าต้องเสียซาร่ามาเน่ ไปตั้งแต่ปลายเดือนตั้งแต่วัน27 28เนี่ย ธันวาไม่ต้องเสียไปเร็วขนาดนั้นอาจจะไปเสียหลังเกมกับเชลซีเจอกับเชลซีวันที่2มกราก่อนจากนั้นค่อยปล่อยตัวซาร่ากับมาเน่ไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ยังโอเคหมายถึงมันก็ดีที่สุดสำหรับเท่าที่มันจะดีได้ ส่วนเรื่องตลาดซื้อขายจะซื้อไม่ซื้อให้ตามกันต่อเนาะอันเนี้ยผมฝากบอกเพื่อนๆว่าให้ตามกันต่อ มันยังไม่มีอะไรการันตีเรื่องนั้นได้ นะครับ อ่ะ มากันสู่ช่วงสีสันหงแดงกันสักหน่อยนะครับแล้วก็สนับสนุนโดยนะครับเสื้อ จากเพจ Red Shop นะครับใครที่สนใจเสื้อโปโลลิขสิทธิ์แท้นะครับมาที่เพจ Red Shop ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเสื้อลิเวอร์พูลรุ่น LFC 06 C065 นะครับมีให้เลือก4สีนะครับแล้วก็เนื้อผ้าเป็น Micro CVC Hybrid นะครับยืดหยุ่นไม่ร้อนซับเหงื่อได้ดีจากราคาป้าย790โปรโมชั่นลดเหลือ590 บาทสนใจไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Red Shop หรือสแกน QR Code ตามที่เห็นในภาพหรือว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอด้วยนะครับเช่นเดียวกับใครที่ต้องการลำโพงคุณภาพดีนะครับนี่ สแกน QR code นี้เข้าไปได้เลยนะครับมันจะนำท่านเข้าไปสู่ thinketechnology.com นะครับ ก็จำหน่ายทั้งลำโพง soundbar แล้วก็ home theater หลายรุ่นนะครับคุณภาพดีเสียงเบสหนักแน่นการันตีโดยพี่พจน์เอสนะครับ POSED นะอ่านว่าพจน์เอส ก็อย่างที่บอกไปที่เว็บไซต์นี้หรือจะ เข้าไปที่ Lazada Shopee ก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะมีแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะสามารถ กดลิงก์ด้านล่างวิดีโอได้ด้วยนะครับ ตรง description โอเค มาดูกันที่เจอร์เก้นคล็อปครับ พูดหลังจบเกมกับเซาแธมป์ตันอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากกันนะ เขาก็ชมอาริซงเบเกอร์ว่าอาริซงเบเกอร์เนี่ยเอาอีกแล้วเซฟได้อย่างสุดยอดจริงๆนะ แต่เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าผมไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าเกมเกมหนึ่งจะมีผู้รักษาประตูอาจจะต้องออกมาดวล 1-1 กับคู่ต่อสู้ออกมาเซฟดวล 1-1 เนี่ยสักครั้งหนึ่งแต่เกมกับเซาแธมป์ตันเนี่ย มันมีสถานการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นหลายครั้งอ่ะ2 ครั้ง 3 ครั้งแบบนี้เจนเขามองว่าตรงนี้มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่าลิเวอร์พูลยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงมีจุดที่ต้องพัฒนาแม้ว่าจะชนะ 4-0 แต่มันมีหลายลูกที่เราเกือบโดน ซึ่งเรื่องของเกมรับเป็นหนึ่งสิ่งที่เจนเขาบอกว่าเราจะ เมินเฉยไม่ได้เราต้องไปปรับปรุงกันต่อนะเราต้องไปพัฒนากันต่อซ้อมกันต่อนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ชนะ 4-0 ก็ happy แต่ถามว่าถ้าเกมกับเซาแธมป์ตันชนะ 1-0 happy ไหมก็ happy เช่นกัน สิ่งสำคัญคือคล็อปก็ไม่ได้ว่าละเลยเกมรับนะก็พยายามพัฒนาตรงนี้อยู่นะครับก็ขอให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนแล้วกันนะครับ มาต่อที่เรื่องราวของวลาโฮวิชกันนะครับอันนี้ก็เป็นสีสันที่นำมาฝากกันด้วยนะมีรายงานจากสื่อในอิตาลีนะครับอย่าง Corriere dello Sport นะครับบอกว่าวลาโฮวิชเนี่ย ถ้า รอจนถึงซัมเมอร์หน้าได้ ซัมเมอร์ 2022 เนี่ย ค่าตัวของวลาโฮวิชเนี่ยจะลดลงจากเดิม 25.4 ล้านปอนด์เลยนะ อย่างที่เราทราบกันว่าเดือนมกราเนี่ย ถ้าเกิดใครจะซื้อทางฟิออเรนติน่าเนี่ยตั้งค่าตัวของกองหน้าตัวเก่งคนนี้เอาไว้อยู่ที่ประมาณโอ้โหแพงมากๆครับ ประมาณถ้าคิดเป็นเงินปอนด์นะอันนี้เราจะไม่พูดถึงหลักยูโรเพราะว่าสื่อเจ้านี้เขาเขียนเป็นเงินปอนด์ 59.2 ล้านปอนด์ตีเป็นกลมๆ60 ล้านปอนด์ถ้าใครจะซื้อมกรา เราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าซื้อไหมอาจจะมีก็ได้อาจจะเป็นสเปอร์ซื้อ หรือแมนซิตี้ซื้อก็ได้ใครจะไปรู้ถ้าเราโดนตัดหน้ามาก่อนก็จบ แต่ถ้าไม่มีใครซื้อจริงๆถ้ามันแพงเกินไปจริงๆ ถึงซัมเมอร์หน้าเมื่อไหร่ครับเขาบอกว่า มันจะลดลงมาอีกประมาณ24ล้านเหลืออยู่ที่ประมาณ 33.8 ล้านปอนด์เท่านั้น ดังนั้นนี่ ถ้าเรารอได้ ค่าตัวจะลดแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกถามหลายคนว่าทำไมมันลดวะทำไมจากมกรามาแล้วเป็นซัมเมอร์มันลดไม่ลดได้ยังไงอ่ะตอนนี้สัญญาเหลือ18เดือนใช่ไหมถ้ามกราคมอ่ะ ถ้าไปถึงซัมเมอร์หน้าสัญญาเหลือปีเดียวแล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายทีแล้วว่าวาลาโฮวิชอ่ะกับเอเย่นอ่ะยืนยันกับสโมสรฟิออร์แล้วว่าไม่ต่อสัญญา ก็คือถ้าคุณไม่ปล่อยถ้าคุณยื้อในซัมเมอร์หน้าสัญญาเหลือปีเดียวเท่ากับว่าคุณใช้ได้อีกปีนึง แล้วคุณก็จะเสียฟรีนะครับ มันเป็นสถานการณ์ของนักเตะที่เหลือปีเดียวเช่นเดียวกับเราเลยถ้าเราต่อสัญญาซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ไม่ได้ จะสัญญาซัมเมอร์หน้าก็เหลืออย่างละปีเช่นกันดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าซัมเมอร์หน้ามันผมเชื่อว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในแดนหน้าแน่ เพราะผมก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถต่อสัญญา3ประสานได้ครบอะ เมื่อดูจากสถานการณ์ตอนนี้ นะ รอติดตามกันต่อไปครับมาดูเจอหลาดกันบ้างนะครับอย่างหลังจากพาทีมชนะ2นัดติดเนี่ยล่าสุดเอาแล้วครับสื่อต่างประเทศก็รายงานนะครับว่า เจอหลาดนี่นะต้องการจะเสริม กองหลังในช่วงเดือนมกราคมเพิ่มเติมแล้วก็เล็งไว้ที่ใครรู้ไหมครับเล็งไปที่โจโกเมสครับสื่อที่รายงานเป็นเดอะมิลเลอร์นะครับเป็นสื่อสาย gossip นะไม่ได้รายงานโดยเดวิดแมดด็อกดังนั้นต้องฟังหูไว้หูเยอะๆเลยนะครับเขาบอกว่าเจอหลาดเนี่ยเดี๋ยวเตรียมทดสอบลิเวอร์พูลหน่อยจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวโจโกเมสจนจบซีซั่นซะหน่อยในเดือนมกราคมแต่ทางเดอะมิลเลอร์ก็บอกนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปก็คงไม่อยากที่จะปล่อยโจโกเมสออกไปหรอกเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเคสแบบกองหลัง ขาดแคลนกองหลังแบบปีที่แล้วและปีนี้คือ spare ไว้ก่อนเลย5ตัว นะฟันไดมาติปโกนาเต้โกเมสแนทฟิลิปมี spare ไว้5ตัวเลยคล็อปไม่น่าปล่อยนะเดอะมิลเลอร์เขาก็บอกแบบนั้น ซึ่งก็น่าจะใช่แหละว่าคล็อปไม่น่าปล่อยต่อให้เจอหลาดยื่นมาจริงๆนะแต่ถามว่าเจอหลาดจะยื่นจริงๆเหรอ เจอหลาดจะแบบถึงขั้นขอยืมตัดกำลังจากทีมเราเลยเหรอผมว่าเรื่องนี้ก็ยังต้องฟังหูไว้หูจริงๆนะครับไหนๆพูดถึงเจอหลาดแล้วเมื่อวานนี้ตอนเจอหลาดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อวันก่อนนะหลังจบเกมที่ เก็บชัยชนะได้นะฮะเหนือคริสตัลพาเลซเนี่ย BBC ครับเขาขึ้นบาร์ชื่อผิดครับสตีเวนเจอหลาดลิเวอร์พูล manager แม่หลายๆคนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ BBC Match of the Day นะรายการ Match of the Day เร็วไปไหมใจเย็นๆ เขายังเป็นแอสตันวิลล่า manager อยู่เลยนี่ใส่ตำแหน่งเป็นลิเวอร์พูล manager สงสัยคนพิมพ์น่าจะแบบเพลินไปหน่อย ลิเวอร์พูล manager แบบนะนึกถึงเจอหลาดต้องนึกถึงลิเวอร์พูลนะพิมพ์ลิเวอร์พูล manager แล้วก็ลืมเช็คนะความผิดพลาดของมนุษย์เกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่เป็นสีสันนะฮะทิ้งท้ายกันที่ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับวิเทสลาฟจารอสนะครับก็จบการยืมตัวกับทีมเซนต์แพทริกนะครับในไอร์แลนด์ นะด้วยการพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยนะครับ FAI Cup นะครับ เสมอในเวลานะแล้วก็ไปดวลจุดโทษแล้วก็ช่วยเซฟให้ทีมด้วยแล้วก็คว้าแชมป์แล้วก็จบการยืมตัวอย่างสวยงาม ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเจ้าหนูผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 20 ปีนะ ก็ยินดีด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารน่ะ ตอนนี้ใกล้จะ 230,000 Subscribe แล้วอีกประมาณไม่กี่ร้อย sub นะครับฝากกด sub กันด้วยแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันกดแชร์กันออกไป เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวข่าวมีทุกวันอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยว stream เกมเดือนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งติดตามให้ดีในช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนหมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ